สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับผมนิสสันน่าใช้ครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับเปียกก็จะมาแนะนำรถนะครับเป็น Nissan Almera นะครับรุ่น VL นะฮะ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ครับออปชันที่เพิ่มเติมมานะครับผมในรุ่น VL นะครับผมหนึ่ง Wireless Charge ครับผมชาร์จโทรศัพท์ไร้สายได้เลยนะครับสองสตาร์ทรถด้วย รีโมทนะครับผมสามสตาร์ทรถด้วยโทรศัพท์มือถือครับสี่ครับเตือนออกนอกเลนครับ ห้านะครับผมล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับหกนะครับผม เป็นตรวจวัดลมยางให้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นออปชั่นที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้วครับเบาะโคเอโมโดเล่นะครับจอดตากแดดไม่สะสมความร้อน หรือ blind spot นะครับเตือนจุดอับสายตา อาร์ ซี ดี เอ เตือนเวลาถอย ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นครับผมออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมก็แอดไลน์เบอร์โทรด้านล่าง หรือทักมาคุยกับเปียกได้ครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ